いいの？
นี่อ๋อ
りんご。
อ่าก็เลยนะอูเมะ
ね、取ってもいい？上。
มาเก็บลูกอูเมะกันค่ะ เอาจะเอาไปดอง
ママ。
จะเอาไปดองทำเหล้าอูเมะนะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องเอาขั้วตรงนี้ออกนะคะ ที่ที่มันติดอยู่เนี่ยนะคะ เราก็ต้องเอาออก เพราะว่าตัวเนี้ยจะทำให้เกิดความขมนะคะ ถ้าเราดองเหล้าไปแล้วเราไม่เอาออกเนี่ย มันก็จะขมแล้วไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้แหลม ค่อยๆเขี่ยออกค่ะ เนี่ยออกไปแล้ว
出発
ค่ะ
進行でございます。
ทำให้ดูอีก สะกิดนิดเดียวก็ออกแล้วอะ
持っていかない。
ขั้วออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอามาล้างค่ะ ล้างก่อน
あの、あのショベル
นั่นนะคะ ล้างให้หมดเลย
さよなら。